สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ วันนี้มาพบกับอาจารย์แอ๊ดคารามายแล้วครับ เสียงดังนะครับ คืนนี้นำเสนอเลขเคลียร์บนครับ เลขเคลียร์บนสามตัว มาได้ร้อยสิบหน่วยครับงวดที่แล้วก็เข้าอยู่ครับเป็นสูตรที่เดินดีนะครับ สี่สิบงวดครับสี่สิบงวด วันนี้เป็นงวดที่ ที่สี่สิบหรือสี่สิบเอ็ดเดี๋ยวคอยดูกันนะครับข้างล่างเดี๋ยวอาจารย์จะเลื่อนให้ดู อ่า มาดูกันเลยครับ อย่างงวดที่หนึ่งเด่นแปดหนึ่งสี่ ออกหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับ มาหนึ่ง งวดที่สอง ห้าแปดหนึ่งออกหนึ่งสามหนึ่ง งวดที่สามศูนย์สามหก ออกหกสองสามครับมาสามกับหก งวดที่สี่ เด่นหกเก้าสองออกสามสองสี่ งวดที่ห้า เด่นเก้าสองห้ามาสองครับ งวดที่หกเด่นแปดหนึ่งสี่ก็มาหนึ่ง งวดที่เจ็ดเด่นหนึ่งสี่เจ็ด ออกห้าหนึ่งศูนย์มาหนึ่ง งวดที่แปด เด่น รู้สึกว่าจอจะมีปัญหาไหมงวดที่เจ็ดเด่นหนึ่งสี่เจ็ดออกห้าหนึ่งศูนย์งวดที่แปดครับ เอ๊ะมีการกระตุก นิดๆนะหน้าจอ งวดที่แปดเด่นสามหกเก้าออกเจ็ดหกศูนย์งวดที่เก้าเด่นสามหกเก้า ออกหกสี่สามมาสามกับหกครับงวดที่สิบ เด่น แปดหนึ่งสี่ออกห้าหนึ่งห้าครับแปดหนึ่งสี่ ออกห้าหนึ่งห้า งวดที่สิบเอ็ดครับเด่นสองห้าแปด ออกแปดสี่ศูนย์มาแปดครับมาอยู่หลักร้อย งวดที่สิบสองเด่นหกเก้าสองออกเก้าศูนย์สาม มาหลักร้อยอีกแล้วครับงวดที่สิบสาม เด่นห้าแปดหนึ่งออกแปดสี่ศูนย์ งวดที่สิบสี่เด่นสองห้าแปดออกห้าหกสี่ งวดที่สิบห้าเด่น ศูนย์สามหกออกแปดหกเจ็ดก็มาหกนะครับ งวดที่สิบหกเด่นเจ็ดศูนย์สามออกศูนย์เจ็ดเก้า มาเจ็ดกับศูนย์นะ วันที่สิบเจ็ดเด่นศูนย์สามหกออกหนึ่งสามสี่ มาสามวันที่สิบแปด เด่นห้าแปดหนึ่งออกแปดสองสี่วันที่สิบเก้าเด่นสามหกเก้า ออกหกห้าศูนย์มาหก โอ้ วันที่ยี่สิบครับเด่นเก้าสองห้าออกหกสองแปด งวดที่ยี่สิบเอ็ดครับเด่นศูนย์สามหกออกเจ็ดหกเจ็ดมาหก วันที่สามอ่ายี่สิบสองครับเด่นศูนย์สามหกออกสามสามหนึ่ง วันที่ยี่สิบสามเด่นสองห้าแปด สองห้าแปดออกสามสองสี่มาสองวันที่ยี่สิบสี่ เด่นศูนย์สามหกออกห้าสองหกครับติดหก วันที่ยี่สิบห้าเด่นสี่เจ็ดศูนย์ ออกสี่หกหนึ่งมาสี่ วันที่ยี่สิบหกเด่นห้าแปดหนึ่ง ออกศูนย์ห้าห้ามาห้า งวดที่ยี่สิบเจ็ดครับเด่นศูนย์สี่เจ็ด ศูนย์สี่เจ็ด ออกหกสี่เจ็ด มาสี่กับเจ็ด วันที่ยี่สิบแปด เด่นหนึ่งสี่เจ็ดออกเจ็ดหกห้า ก็ได้เจ็ดครับถูกเจ็ด ถูกเจ็ดวันที่ยี่สิบเก้าเด่นสามหกเก้าออกศูนย์ศูนย์หก มาหก วันที่สามสิบเด่นแปดหนึ่งสี่ออกสี่เจ็ดหก วันที่สามสิบเอ็ดครับเด่นแปดหนึ่งสี่ออกเจ็ดแปดเจ็ด หาม ออกเจ็ดแปดเจ็ด งวดที่ เท่าไหร่ครับ อ่าตอนนี้มีบังอยู่บังอยู่ครับ เด่นเจ็ดศูนย์สามออกหนึ่งเก้าเจ็ดนะครับงวดต่อมา เด่นสองห้าแปด ออกห้าหกสี่ แล้วก็ต่อมาเด่นเจ็ดศูนย์สาม วันที่สามห้าครับเด่นเจ็ดศูนย์สาม ออกสามเจ็ดห้า มาเจ็ดกับสามนะวันที่สามสิบหกครับเด่น เก้าสองห้าออกสองสองสามมาสอง วันที่สามสิบเจ็ด เด่นห้าแปดหนึ่งครับออกห้าสองสองมาห้า วันที่สามแปดเด่นสี่เจ็ดศูนย์ออกเก้าสองสี่มาสี่วันที่สามเก้าเด่นสี่เจ็ดศูนย์ออกห้าสี่หนึ่ง วันที่สี่สิบอ่าสี่สิบนะครับเด่นแปดหนึ่งสี่ออกเจ็ดเจ็ดสี่ งวดที่สี่สิบเอ็ด วันที่สี่สิบเอ็ด เด่น แปดหนึ่งสี่นะครับ เด่นแปดหนึ่งสี่ จะมา กี่ตัวครับ โอเคนะครับ สำหรับท่านที่อยากจะเข้าดู วี ไอ พี เก้าพัน หรือ หนึ่งพันเก้าร้อย ครับ เดี๋ยวจะมีให้ดูครับ เลขที่เข้าห้อง เก้าพัน นะครับ อาจารย์เค้นสุดๆโดยจ้างทีมงานห้าคนมาช่วยกันครับ ครับเดี๋ยวมาดู ครับอันนี้คืองวดที่แล้วครับ ชุดนี้ เด่นแปดครับจับคู่สามแปดครับหกแปด นะครับ วันนี้มาดูครับว่า มีเลขตัวไหนบ้างระหว่างสามตัวเนี่ย อาจารย์ประมวลผลออกมาแบบไหนครับมาดู สำหรับท่านที่ ใจไม่ถึงที่ว่ามาดูข้อมูลแล้ว ดูเยอะเกินไปบางครั้งท่านดูหลายเจ้าเกินไปก็อาจจะไม่ถูกนะครับ แต่ของอาจารย์นี่ก็ สรุปให้ดูตามนี้ครับนี่คือตรงนี้ครับ นี่ สมัคร วี ไอ พี เก้าพัน สมัครมาเลยครับ เก้าพัน นี่หนึ่งปีครับ ตรงนี้ก็ เงินล้านเด่นสิบล่างครับเมื่อที่แล้วนี่ดึงมาแบบนี้แล้วก็โพสต์ให้ดูกันแบบนี้ครับ หกแปดกับหกศูนย์ นี่แหละครับตามนี้ ครับทั้งหมดก็แบบนี้ครับถ้าอยากดูข้อมูลแบบเนี้ย น้อยชุดครับที่ลงให้ดู แล้วก็ หลายๆสูตรครับแต่ว่าเลขก็จะซ้ำๆกันคือสรุปแล้วเลขอยู่ในวง ที่ท่านมองเห็นได้ครับก็ตามเนี้ย ที่อาจารย์ทำให้ดูครับว่าหลักสิบนี่มันมาแบบนี้ครับหกกับเจ็ด หกกับเจ็ดเน้นเด่นสุดหก อ่า อย่างสูตรนี้ก็ ประมวลผลออกมานะครับทำจากเลขดับ กี่สูตรก็ว่าไป อย่างสูตรนี้ก็ทำจากเลขเด่นสามตัว ดึงแปดออกมาก็จับคู่สามแปด หกแปด เชิญครับ โอเคนะครับสำหรับท่านที่อยากจะเข้า วี ไอ พี ขอเชิญครับ เก้าพัน ก็เน้นแบบนี้ส่วน หนึ่งพันเก้าร้อย ก็ หลายชุดหน่อยครับหลายชุดหน่อยก็ทีมงาน อาจารย์จ้างมาห้าคนครับสำหรับทำ วี ไอ พี เก้าพัน ก็ต้องมีค่าใช้จ่ายสูงหน่อย โอเคนะครับคืนนี้ก็ ขอให้ทุกท่านหลับฝันดีครับขอให้ถูกหวยเยอะๆเข้าห้อง วี ไอ พี ก็ทำใจครับถูกบ้างไม่ถูกบ้างไม่ได้ถูกทุกงวดนะครับ เพราะหวยออกนี่ ก็ยากที่จะคาดคะเนครับแต่ว่าอาจารย์ก็ทำออกมาให้ดูแบบนี้ อยากดูก็ลงทุนหน่อยครับ โอเคนะครับถ้าถูกแล้วก็ได้หลายเท่าทวีคูณนะครับ คืนนี้ก็ แบบนี้ครับ อืม นี่หนึ่งปีก็ เก้าพัน หนึ่งปีใช่นะครับ ถูกคุ้มค่าแน่ครับ มันจะไม่ผิดทุกงวด แล้วก็ไม่ถูกทุกงวดนะครับมันแต่ว่ามันจะถูกเยอะกว่า ข้อมูลเด่นๆมีดีกว่าครับอาจารย์จะเน้นๆให้ โอเคนะครับสวัสดีครับ